กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวผู้วิเศษฉบับของผมเอง บอกผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าไหวทุกบอส และผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่ อย่ากดข้ามเด็ดขาด ท่านผู้ชมฟังผมไว้ดีๆ อย่ากดข้ามนะครับผม ซึ่งผมเองเนี่ยเป็นค่อนข้างจะสายสายฟรีกึ่งกลางๆนะแต่ก็พอมีเติมบ้างที่มันขี้เกียจนะครับ เพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลาเนี่ยผมก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปชม status ของผมกันก่อนเลย ซึ่ง status ของผมเนี่ยก็ มีประมาณนี้นะครับ จะหนักไปที่ เอ ที ไอ และ อิน นะครับ ถ้าผมแนะนำให้ท่านผู้ชมเล่นเนี่ยก็คือลงวิทย์ไปให้ตันก่อนแล้วค่อยไปเน้น อิน นะครับผม ส่วนหินสีของผมเนี่ยก็จะแปลกตากว่าชาวบ้านเขานะครับ ซึ่งค่าหลบมันก็จะมีตามที่ผมเขียนไว้ให้ใน นี้เลยนะครับ ซึ่งการใส่แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีค่าหลบที่มาก แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ เบาเหี้ยๆเลยครับท่านผู้ชม ซึ่ง ก็คืออนาคตเนี่ยผมจะทำให้หน้าสีเนี่ยเป็น หน้า max หน้า max หลบนะ ก็คือ max เอ วี ดี นะ ก็ถ้าให้ผมแนะนำของผู้เล่นให้ทุกท่านเนี่ยก็คือถ้าคุณรู้สึกว่า auto คุณออกน้อย ให้ใส่เป็นแดงน้ำเงิน แต่ถ้าคุณต้องการค่าหลบที่มากก็ใส่เป็นเขียวน้ำเงินตามผมได้เลยนะครับ status เสริมของผมเนี่ยก็มีน้อยนะฮะ ก็ตอนนี้ผมกำลังจะไปลงเป็น จี แอล บี อยู่นะครับ เป็นเส้นสีเขียว ก็ผมอยากให้มันแบบว่ามีค่าหลบที่เยอะเยอะๆเลยครับผม เอาละ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการรีวิวเซตต่างๆนะครับ ซึ่งเซตของผมเนี่ย อันแรกเลยก็จะเป็น เอ็ม พี หนึ่ง นะ หรือว่ามานาเนี่ย การลดเออลดการใช้มานาเนี่ย ซึ่งไอ้ลดการใช้มานาของผมเนี่ยก็ ก็คือของชิ้นแรกเลยผมใช้เป็นอาเมโนะฮาบา กิริสามนะครับผม ซึ่งเป็นดาบพิเศษที่ไม่สามารถ trade ได้นะ เอามาจากอาวุธโทมๆนะครับผม ซึ่ง ถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ Moonlight หรืออะไรพวกนี้นะครับ ผมต้องการที่จะ เอ่อ save เลือดเขียวของผมนะครับ ในการ combo ต่อๆไปนั่นเองครับผม ก็ของก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็ชุดว่ายน้ำนะฮะ ยัดลอซัมเหมือนเดิมเลยครับ ก็ดาวไม่ต้องสนใจมันนะ ส่วนเสริมก็เป็นหมวกไฮเดนเยีย อันนี้ผมก็ drop เองนะ แต่ถ้าซื้อกันก็ผมมันผมคิดว่าไม่จะ คือเอาไว้ก่อนนะ ถ้าคนงบน้อยก็อย่าเพิ่งซื้อไปใช้กลุกดีกว่า ส่วนแหวนผมใช้เป็นแหวนดอกตูมนะ เออ basic basic เลย อ่ะ ต่อไปเป็นเซต เอช พี อันนี้เป็นค้อนของผมเนี่ยสองรูเป็นนั่ง drop มาสามชั่วโมง ก็เลือดผมก็ได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน นะครับ ก็ ยัดเป็นดาวแข็งแรง ส่วนหินก็ไคเซพิว ครับผม เออถ้าเรื่องดาวเนี่ยแข็งแรงกับพลังกายผมแนะนำให้เป็นแข็งแรงนะเพราะว่าแข็งแรงมันจะได้วิทเพียวๆเลย เออก็แล้วแต่คนคิดนะส่วนชุดก็เป็นดีซีฟส่วนเสริมก็เป็นหัวมะเขือเทศยัดเป็นเภสัชกรเอ้ยเภสัชกรรมซึ่งถ้าถามว่ายัดทำไมอ่ะผม เอาไว้ปั๊มยา นั่นแหละครับท่านผู้ชม หมื่นแปดพัน นะก็เราสามารถพลิกแพลงกันได้ ผมส่วนแหวนผมก็ใช้เป็นมิเดชูริตยัดเป็นแข็งแรงเวลสองนะครับ โอเคเซต พี ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนเซตต่อไปเป็นเซต buff ซึ่งเซต buff ของผมเนี่ยเอออันแรกเลยมันจะ basic สัสๆเลยก็คือ ฮูโตเนติกายัดเป็นกิดู แล้วก็ดาวเย็นตัวถามว่าดาวเย็นตัวมาทำไมก็เออสมมติว่าผมกำลัง combo อยู่แล้วเวทมันไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็กดใช้อีกมันจะได้ cooldown น้อยๆส่วนชุดผมก็ใช้เป็นเสื้อคลุมบาทหลวงทมิฬ ยัดกาเลว ซึ่งกาเลวเนี่ยผม ผมต้องขอบอกว่าควรนะแต่มันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะเพราะว่าใส่แล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มค่าฮิตกับติด clean hit นั่นเองนะครับผมมันจะได้แรงๆขึ้นเอางี้ดีกว่าง่ายๆเลยส่วนเสริมผมใช้เป็นแหวนผีนะถ้าเล่นเป็นเซตมืด ถ้าเป็นเซตดินผมมาใช้เป็นออริสเกลหรือหูเอลนั่นเองครับผมตามนี้เลย ส่วนเสริมเนี่ยไอเรื่องดาวเนี่ยผมแนะนำให้ไอเสริมที่อยู่ช่องสองเนี่ยเป็น auto เวลห้านะถ้าคนงบน้อยก็ยังไม่ต้องไปหามาใช้ดีกว่า ส่วนแหวนผมใช้เป็นแหวนลวงตาก็ยัดเป็นดาวโชคดีเวลสองนะฮะซึ่ง auto เนี่ยก็ auto ค่าหลบเนี่ยมันก็เท่ากับหูเอลเลยที่ผมลองมานะ เออก็ ต่อไปเป็นเซตที่ผมเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าต้องหามาใช้ครับผม ผมบอกเลยว่าต้องหามาใช้ซึ่งไอเซตเนี่ยคือเป็นเป็นเซตถึกของผู้วิเศษนะซึ่งเอาไว้รับตีนบอสนั่นแหละเอาไว้ง่ายเลยเอาเข้าใจกันง่ายๆเลยเอาไว้รับตีนบอส ซึ่งที่แรกเนี่ยผมมาใช้เป็น Knuckle Shield ยัดจอมเวทนะก็ คือ เหตุผลที่มายัดอินิวาก็เพราะว่าผมไม่ชอบนะผมจะเอาออฟไอ้นั่นอะใช้ เอ็ม พี แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่มีอยู่ครับผม ส่วน ชุดผมก็ใช้เป็น League Armor Up นะฮะยัดอินิวาจะได้ เอ ที เค แล้วก็ เอออัตราการลดความเสียหายเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่งเม็ดนั่นเองครับส่วนเสริมผมใช้เป็นโล่ดอกไม้มินิบอสนะเออตันผมไม่ drop มาก็ขี้เกียจแหละมีตามมีตามเกิดมันก็อัพเรียบร้อย ครับผม ไม่มีอะไรมากหรอกเออ ส่วน แหวนผมใช้เป็นแหวน quest นะยัดเป็นโบทาเนียนนะแล้วก็เครื่องรางคาชูล่าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมาะสำหรับการยัดสุดละ ก็โบทาเนียนเนี่ยก็จะเป็นหินที่ ออฟก็ตามนั้นแหละครับท่านผู้ชมอ่ะส่วนต่อไปเป็นเซต เอ่อ เซตตีของผมนะ ซึ่งเซตตีของผมเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองสายนะ เป็นสายคาถากับเอ่อสายดาบ ซึ่งสายคาถาของผมเนี่ยก็จะใช้หลักๆเลยก็มีแค่เทราสล็อตกับเอสปาซิโอนะ ส่วนไอเคเซตมูนเนี่ยคือเอาไว้ก่อน มันจะไปโหดที่ อี พี หกนะ ผมจะไม่บอกอะไรเยอะแยะหรอก เออเดี๋ยวค่อยบอกวันหลัง ส่วนไอเทราสล็อตกับเอสปาซิโอเนี่ย ถ้าให้ผมบอกว่าใครดีกว่ากันเนี่ย ถ้าปัจจุบันนะคือผมอะอวยเทราสล็อตดีกว่าครับผม แต่ว่าเอสปาซิโอเนี่ยคือยังไงมันอนาคตมันอัพสุดได้อะไม่ต้องไปหาเปรียบเทียบกันหรอกท่านผู้ชม คือมันดีกว่าอยู่แล้ว ส่วนเอสปาซิโอเนี่ยคือข้อดีของมันหลักๆเลยอะมันเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค โคตรเยอะเลยท่านผู้ชมนะโคตรเยอะจริงๆ ส่วนเทราสล็อตอะส่วนตัวผมอวยมันนะ คือมันดีกว่าในปัจจุบันของผมอะคือไปสแปมดวนโบไว้ท่านผู้ชม เออ ส่วนชุดสตั๊กเลอร์เนี่ยคือส่วนชุดเนี่ยเออผมแนะนำให้ใช้เป็นสตั๊กเลอร์แหละดีกว่าเอมิดหลายร้อยเท่าเลย แต่มีข้อแม้ว่าคุณเนี่ยจะต้องใช้เป็นดาบคาถาแล้วก็ปานะ อย่าไปใช้กับธนูอะไรพวกเนี้ยครับผมมันจะไม่แรง มันจะไม่ได้ออฟรับมัน ส่วนเสริมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็น Search Code นะ ซึ่งเพราะว่า Search Code เนี่ยมันจะอัพได้แล้ว แล้วมันก็มีเปอร์เซ็นต์ธาตุด้วย มันจะแรงกว่าขออะไรนะโรซาอามอเออส่วนแหวนเนี่ยผมใช้เป็น Magic Amp ยัดเวทบาข้างเวลสามไปฟาร์มมากว่าจะได้มาโอ้โหเหนื่อยชิบหายเลยท่านผู้ชมอ่ะต่อมาก็จะเป็นเซตดาบนะที่ผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะ ก็คือเซตดาบของผมเนี่ยก็ตอนนี้มีอยู่แค่สองเล่มอะเซตดาบเป็นธาตุไฟแอร์แดงเซลนะ คือมันดีมากเลยอะผมรู้สึกอย่างนั้นอะคือมันเอาไว้เจาะเอาไว้เจาะบอสที่แบบว่าเกาะหนาๆแล้วว่าเผา burn ไปอย่างเงี้ยคือมันดีนะแรงด้วย ส่วนธาตุน้ำผมใช้เป็นจิบลูเคนิ่งนะ ส่วนไอดาบธาตุอื่นๆอ่ะคือมันยังไม่มีอะไรที่มันเป็น auto ที่มันถูกใจผมอ่ะดาบเวทอ่ะผมมาใช้แค่นี้ไปก่อน ยัดเกรุตทั้งสองอันเลยนะครับผม ส่วนแหวนเนี่ยผมมาใช้เป็นศิลาพิทักษ์มหาเทพนะ ยัดเป็นอากิล่าจามา ซึ่งเอออากิล่าจามาเนี่ยคือ drop มาจากไอ้บอสนกอะบอสนกฟินิกอะที่อัปเดตใหม่ ผมไป drop มา ซึ่งมันก็ทดแทนกับ Magic Amp ได้ มันก็ไม่ค่อยแรงอะไรเท่านั้นขนาดนั้นหรอก แต่คือ Magic Amp ก็ยังชนะมันอยู่อะท่านผู้ชมนะ ที่ผมทดลองมานะ โอเค ส่วนประธานกับไอหินเนี่ย ผมว่าอากิล่าจามาดีกว่าเยอะเลยนะ ดีกว่าเยอะเลยสำหรับผมนะ ส่วนประธานอ่ะคือมันก็ดีแต่มันก็แพงอ่ะ คือมันแพงอ่ะ แต่มันลดมานาด้วยผมไม่ชอบไงเออ ส่วนไอของที่ผมแนะนำที่มันต้องพกเลยเนี่ยก็คือข้าวปั้นนะท่านผู้ชม คือมันจะกดแล้วเนี่ยมันจะเด้งเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี ที่เรามีอยู่ แล้วก็กดใช้เซต เอช พี แล้วก็กดเลือดเนี่ย คือมันจะได้เยอะมากเลย เยอะเยอะเยอะแบบมาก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 เลยนะ อ่ะ ต่อไป ผมก็จะมาทำการรีวิวการตีบอสมอนของผมนั่นเอง ขอเชิญท่านผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ แต่วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Ooh, there's a power in your soul. Ooh, and I wanted you to know only you can help that magic to unfold. So be true to yourself. There is something to behold, yeah. Ooh, there's a power in your soul. Ooh, and I wanted you to know only you can help that magic to unfold. So be true to yourself. There is something to behold, yeah. Ooh, there's a power in your soul. Ooh, and I wanted you to know only you can help that magic to unfold. So be true to yourself. There is something to behold, yeah. I've been up and down, but I see clearly now. Eyes open and I start to feel the power then. This brand new energy is taking over me. It's taking over me, yeah. Feels so good to lose all of our control. I touch you, choose, reignite your soul. Set your heart free and just let go. Time to just let go. Just let go. Gotta be, let it be, time to be free. Gotta be, let it be, time to be seen. Only you can help that magic to unfold. So be truly yourself. Ooh, there's a power in your soul. Ooh, and I wanted you to know only you can help that magic to unfold. So be true to yourself. There is something to behold, yeah. Ooh, there's a power in your soul. Ooh, and I wanted you to know only you can help that magic to unfold. So be true to yourself. There is something to behold, yeah. Ooh, there's a power in your soul. Ooh, and I wanted you to know only you can help that magic to unfold. So be true to yourself. There is something to behold, yeah. See you across the room, light shining out of you. You've been here before, fire that you can't ignore. You can't deny it. It's taking over you and taking over me too. Feels so good to lose All of our control. I turn to choose, reignite your soul. Set your heart free and just let go. Time to just let go. Just let go. Ooh, there's a power in your soul. Ooh, there's a power in your soul. Ooh, there's a power in your soul. Ooh, and I wanted you to know.
Into pure sunlight. I have made mistakes, and I can't go back this time. I'm looking up into pure sunlight. I have made mistakes, and I can't go back.